ที่เดิมอีกแล้ว
โอ้
ทำอย่างเดิมทุกที แม่งเอ้ย
ชีวิตมันลำบากจังเว้ยฮะ
มึงอย่าเพิ่งบ่นลำบากจนกว่ามึงจะได้เห็นเสื้อกู
โห เอาจริงนะ ตอนเนี้ยเหมือนกูได้ยินซิปร้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยคือเห็นในซิปล็อกอันนี้ซิปล็อกเหรอ
ใช่
อ่ากินคนเดียวเลยนะ
อย่าบอกนะ
มึงได้ค่าตัวมากกว่าพวกกูใช่ปะ เอาค่อยๆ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 ตายบนเวทีตลกเหมือนกันนะ
กลืนก่อน มึงกลืนก่อน กลืนก่อนเถอะ เฮีย กลืนก่อน
เออเออ
กลืนก่อนเลย เอาจริงนะภาพถ่ายเป็นแบบ group shot มาภาพเนี้ยทุเรศเหมือนกันนะ
ทุเรศทุกภาพ
คือ
มัน
กูว่า ชื่อกูอะ แกรบแย่แล้วนะ แฟตแพนด้าของมึงแย่กว่าอีกนะ มันเหมือน
เสื้อเสื้อแม่งก็ไม่ซื้อเผื่อโต
มันเหมือน
มึงมึงจะ fat แพนด้าทำไมแพนด้ามันก็ต้อง
เออ
fat อยู่แล้ว
คือ อโป
โธ่
มึงมีเหรอลีนแพนด้ามันไม่
กัง
fat แพนด้าถูกแล้ว
กังฟูแพนด้า
เออ
โอ้ตาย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 ชีวิตลำบาก
เออ แล้วทำไมเนี่ยต้องมาแต่งตัวอะไรเป็นอะไรยังไงวะเนี่ย
เอ้า เอ้าโถมึงก็ นี่เราเล่นเหมือนเราเล่นเหมือนแบบเหมือนละครเวทีครับละครเวที
ไม่ role play เหรอ
role play เลย
อ๋อ role play
ชีวิตพวกเรา มันลำบาก แต่คนลืมไป ที่ผ่านมาช่วง สองสาม ปีเนี้ย
ฮะ
อืม
ประเทศของเราเนี่ย ไม่ได้ run ด้วยรัฐบาลนะ
อ่ะถูก
run ด้วยไรเดอร์แบบพวกเรา
อ่า
ใช่
ฝนตก เราก็วิ่ง
อ่า
ตอนมีโควิด เราก็ต้องวิ่ง
เราก็วิ่ง
ที่สุด
ไม่งั้นพวกเขาจะเอาอะไรประทังชีวิตกัน
ถูกต้อง
นี่ไง
ใช่
ฉะนั้นพวกเรานี่คือหนึ่งในหน่วยงานที่ขับเคลื่อนประเทศนี้
ครับ
ฮีโร่เลยนะ
ฮะ
ฮีโร่เลย
เป็นฮีโร่เลย
ใช่
ไม่ธรรมดา
จริง
ฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวที่เราผ่านมามันช่วงสองสามปีมันเยอะ
มึงเป็นอะไร
มันเยอะ
เยอะ
เป็นไร
ไม่ <laughs> ในตาพี่ป๊อปมันมันว่างมากเลยนะ
เออ
มันได้แต่กระตอบว่าจริงเออจริง
อ้าว กูก็ตอนนี้กูเป็นตัว support อะ
เออ แต่แต่แต่จังหวะที่กูหันไปหามึงอ่ะ มึงเป็นไรเดอร์ที่แต่งหน้าจัดกันนะ
เอ้ามึง
เออ
กระเทยเป็นไรเดอร์เยอะแยะไป
โอเค
อืม
ใช่จริงๆภาพแบบนี้คุณจะเห็นได้เป็นภาพในสถานการณ์จริงเลยนะ
เออ
ฮะ
เวลาเวลาช่วงพักกลางวันหรืออะไรเงี้ยพี่ๆไรเดอร์เนี่ยเขาก็จะมักจะมานั่งจับกลุ่มโต๊ะม้าหินกันหรือว่าใต้สะพานที่มีร่มเงา
เออ เวลาฝนตก
อ่า
หรือเวลาฝนตกเนี่ยเขาก็จะมารวมกลุ่มกันเป็นเป็นสมาคมเลย
อ่า อ่า
เขาเมาเรื่องอะไรกันบ้างในนั้น
บางทีก็เรื่องสิ่งที่เขาเจอในแต่ละวันเรื่อง
อ่า
เออ
ปริมาณงาน
อืม
กูว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนสภากาแฟนะ
อ่า
อ่า
เรามานั่งคุยกัน
ใช่ ใช่
อธิบายกันว่าเราเจออะไรกันมาบ้าง
อ่า
อ่า
pain point ของอาชีพอย่างเรามันมันเยอะ
อืม
อ่า
มันเยอะ เดี๋ยวเราเริ่มทีละคนเลยไหม
ได้
เอาเริ่มเริ่มจากใครดี
เอาฝั่งนู้นนี่
มึงมึงมึงเอาอะไรกับกูปะเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
โอเค
กูแค่อยากเอออยากใกล้ชิดเพื่อนนี่เลย
โอเคโอเค แต่งหน้าจัดเหมือนกันนะ
คือ
มึงอย่ามองดิ
คือ กูไม่รู้อะไอ้ช่อนนี้ของเราตลกปะนะแต่กูเห็นด้านเนี้ยขำนำตลอดเลย
ใช่ อย่างน้อยพี่ก็เป็นจุดสบายใจของพวกผมนะครับ
พี่พี่แม่งมั่นใจได้ยังไงวะเพราะผมยังไม่มั่นใจในตัวเองเลย
พี่เหมือนสะดือทะเลเลยฮะตอนนี้นะครับ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงพี่บอกให้นั่งลองวังหน่อยกระเจียวออก
อ๋อ อ๋อ อ๋อขำไม่เช่เหรอ
ขอบคุณมากฮะขอบคุณ พี่ป๊อปด้วย
อ๋อหุบหน่อยหุบหน่อย
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องห่วงไม่ได้เอา
ของพี่ป๊อปของพี่ป๊อปไม่ใช่ครับของพี่ป๊อปคือต้นไผ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บมาแดกด้วย
ไผ่รู้ลม
มึงบูลลี่หำกูเหรอ
เขาไม่ได้พูดถึงครับเลยพี่
อ๋อเหรอ
เออ
กูอุตส่าห์พูดให้มันดีเออ
ไหนมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง
หลายคนเนี่ยที่แบบเราวิ่งส่งของวิ่งส่งอาหารกันน่ะมัน
เออ เออ
เออ
ก็เจอเรื่องเยอะ
เออ
แล้วบางทีเนี่ยเขาบอกว่าบางทีบางร้านก็บ่นเยอะลูกค้ารอนานก็บ่นเยอะ
เออ
เออ
แต่สิ่งที่ผมเจอมาจริงๆไม่ใช่
เออเออ
อืม
มุมดีๆในสังคมใน สองสาม ปีนี้ก็ยังเคยเจอ
จริงเหรอ
อ่า
มีลูกค้าเคสหนึ่งครับวันนั้นเนี่ยสั่งให้ผมไปรับเป็นร้านข้าวหน้าเนื้อ
เออ
วากิวเลย
โอ้โห
อ่า
ข้าวหน้าเนื้อพรีเมียมแล้ววางตรงกลางมีไข่แดงดอง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเนื้อมี
อย่างดี
ตกน้ำสเปค
เนื้อมีมันแทรกถ้วยหนึ่งนี่คือ
เออเออ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
เอ ห้า ไหมเพื่อน
เอ ห้า เลยเด้งขึ้นมาสั่งสองที่
สุดสุด
สองพันห้าร้อย
สุดสุด
โอ้โห
ค่าส่งประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท
เออ
ผมก็โอเครับของเสร็จปั๊บวิ่งของก็เลยว้าว้าพอจะไปถึงแถวหมู่บ้านเขา
เออ
โทรหาคุณลูกค้าครับ อ่าตอนนี้ผมเข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับแต่ว่าซอยเนี่ยมันมันมีทับหนึ่งมันมีทับสองอะไรผมงงมากเลยคุณไรเดอร์ครับเสียงแม่งเย็นมากเสียงน่ารักมาก
อ๋อเหรอ
เออ
คุณไรเดอร์ครับด้วยความที่วันนี้เป็นวันเกิดผม คุณไม่ต้องมาส่งผมที่บ้านนะครับ
อุ้ย
ผมสั่งให้คุณเนี่ยเอาไปทานเลยครับ
โอ้ย
โอ้โห
คนดี
สองพันห้าร้อย
สีสังคม
เนื้ออย่างดี
กูน้ำตาจะไหลเลย
เออเออเออ
อืม
กูน้ำตาไหลเลย
คิดว่ามื้อนี้อร่อยแน่
อะไรนะ
กูเลิกกินเนื้อแล้ว คราวนี้ คราวนี้กูก็ขับกลับบ้านแหละแต่ว่าใจแม่งก็ยังพะวงกับวากิวอยู่
เออ ยังอยากแดกอยู่
ใช่ เอาไงดีวะอ๋อพอดีผ่านศาลเจ้า จอดพักใจซะหน่อยวะหันขวาไปดูอ๋อมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมก็ เอาไงดีวะท่านครับ คุยกับท่านนะ
อ๋อ
เดี๋ยวโอ้โห
เหรอเหรอ
โอ้โห
เนี่ยคอมมอไซค์เลยคอมมอไซค์อยู่เลย
เออเออ
ท่านครับ กินได้ไหมครับ ท่านก็ไม่ตอบอะไรแต่ท่านทำมือโอเค
เออ
เหมือนลักษณะคงเข้าใจว่าเราช่วงนี้เราลำบาก
นี่ไงเล่นเกมตกนรกกันไหม มึงชวนไม่ใช่หรอ
ว่านมึงเป็นคนที่ดีกว่านั้น เออ
เฮ้ยมาเจอทุกคน
เป็นยังไง
มีไหม
กูกูเคยเจอ
เคยเจอด้วยเหรอ
โอ้เรื่องของความเชื่อ
ที่สุด
ก็เคยไปส่งนี่มีมีลูกค้าเหมือนกัน
อืม
สั่งให้กูเนี่ยสั่งซื้ออาหารเราก็เก็บแพ็คอาหารเรียบร้อยก็ขึ้นมอไซค์ขับ
เออ
อืม
โอ้ขับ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 ไปปุ๊บ เฮ้ยซอยอย่างนี้มันเปลี่ยวจังวะ
เออ
น่ากลัวมากเลยก็เลยโทรถามลูกค้าชัวร์เหรอครับซอยนี้ชัวร์เหรอครับชัวร์ครับ พี่ไรเดอร์ ตรงเข้าไปอีกครับขับตรงเข้าไปจนไปจอดอยู่หน้าบ้านหลังนึง แต่มันเป็นบ้านร้าง ไม่มีคน กูก็เลย พี่ชัวร์นะนี่บ้านนี่ไม่มีคนเลยบ้านร้างเลยคือบ้านผีอะมึงคือบ้านผีอะ
เออเข้าใจ
ใช่ครับ
มีซีนด้วยมี
นี่กูช่วยมึงนะ
มีซาวด้วย
หรืออยากได้แบบ TikTok อ่ะ
โอ้
คุณกำลังจะเป็นบ้า
<laughs>
บ้านร้างเข้าไปถึงบ้านร้างเป็นไง
บ้านร้าง ก็เข้าไปถึงกูก็พี่หลังนี่ชัวร์นะชัวร์ครับเดี๋ยวคุณเอาเอาแขวนไว้เลย
เออ อืม
เดี๋ยวมีคนออกมารับ
ฮะ
อ่า
กูก็แขวน
อืม
แล้วกูพี่วางใส่กู กูก็เลยถามกับตัวเองว่าที่รับ รับข้าวหรือรับกู
ก็จริง
เสียงน้องนางสระนังแต่ว่าโทรมือถือกูมาพอดีลูกค้าร้านต่อไปมากูรีบออกมาเลย อัลกอริทึมแม่งช่วยกู
<laughs>
รอดไว้
แม่งช่วยกูอัลกอริทึมแม่งช่วยกูตรงนี้แม่ง life coach แม่งไม่ช่วยแม่งมาช่วยตรงนี้
รอดไว้ อันนี้ อันนี้คือ pain point ของมึง
ใช่
ทั้งสองคน
เออ
เออ
นี่คือความเจ็บปวดของมึงในอาชีพ
เออ เออ
มึง rookie
ฮะ
มึงมึงก็มีเหรอ
มึงคือ rank C
แบงค์ซีเหรอ
ความเจ็บปวด rank C นี่คือ ปะทะปรมะคือบัวใต้ตม
โอ้โห
โอ้โห
สรรหาคำด้วย
โอ้โห
เออ
ความเจ็บปวดของกู
เออ
เออ
เจ็บปวดกว่ามึงเยอะ
ยังไง
กูถอยรถมาสี่เดือน
เออ
กูเพิ่งรู้
ว่า
รถกูนั่งได้คนเดียว
มันก็ไซส์เท่ากับเพื่อนนะ
อ๋อมึงไม่ได้ส่งอาหารมึงออกรถมารับคน
อย่าว่าแต่อาหาร
โถแฟตแพนด้า กูเพิ่งเคยเห็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ต
กูออกไปทุกวัน
เออ
ขับรถแม่งทุกวัน
เออ
ไม่ได้ตังค์กลับบ้านสักบาท กูทำเพื่ออะไร
กระจอกสัตว์
ของมึงเจ็บปวดกว่าพวกกูเยอะ
ใช่ กูขอบคุณพี่ด้านหน้าตรงนี้มาก
ขอบคุณพี่สะดือทะเลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขำไปสี่หมื่นแล้วนะ
ใช่โอ้ยกำไรแล้วนะเนี่ย
คุ้มเลย
คนนี้ คนนี้ขำตัวโยกไปสี่หมื่นแล้วนะ
ใช่เมื่อกี้ถึงเขาต้องแวะเปิดแมสขำนิดนึงนะบางทีมันสำลักความสุขออกมา
เออ
เออ
มีอีกไหมมีเรื่องอีกไหม
ผมจะพูดถึงอย่างนี้อันนี้พูดถึงเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
เออ เออ
ฮะ
เรื่องจริงที่เกิดอันนี้ผมเคยเล่าให้โอ๊ตปราโมทย์ฟัง คุณโจอี้ภูวสิทธิ์
อืม
โจ
กับคุณคาริสา
โจอี้ที่ร้องหน้าหน้าทอง
อ่า
นานาทอง
อ่า
ตอนนี้ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ประมาณสองปีแล้วเขามาอยู่ที่บ้านผม
อืม
อ่าฮะ
ฝั่งหนึ่งคาริสาส่งน้ำส้ม เอาไปขาย
อ๋อช่วงโควิดพอดี
คุณโจอี้วันนั้นจะออกไป เล่นบาส
อืม
อ่า
คุณโจอี้ก็โทรไป หาไรเดอร์ว่าเอาไรเดอร์มารับ
อืม
คุณคาริสาก็โทรไปเพื่อที่จะเอาแบบคนมารับน้ำส้ม
อ่า
ไปส่งให้ลูกค้าอ่า
ก็จะมีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาแป๊ด มีกล่องแบบข้างหลังของพวกเราอย่างนี้เลยมาถึงจอดหน้าบ้านผมคุณโจอี้ยืนรออยู่เอ่อ
อ่า
พี่ครับผมมารับของครับไอ้โจอี้กระโดดขึ้นไปผมนี่แหละครับของ
อืม แล้วมันก็โดดขึ้นไปเลย
โดดขึ้นไปเลย
นั่งหลังตรงดิ
แล้วนั่งหลังตรงกับกล่องเงี้ยเหรอ
ใช่ พี่ก็งง
โอ้ภาพแย่นะ
แล้วขับรถออกไปถึงกลางซอยคาริสาโทรไปตามเอ้ยพี่ไรเดอร์ยังไม่ถึงเหรอคะเออผมรับของมาแล้วครับ
เออ เออ
อ่ะของอยู่กับหนูนะคะ พี่ไรเดอร์ไม่หันไปมึงเป็นใครเนี่ยไอ้สัตว์
คนมาเข้ากรุงเทพมาใหม่ๆ
อันนี้มันเรื่องจริง
ไม่แต่มันแย่ตั้งแต่ตอนที่โจอี้บอกว่าผมเป็นของผมนี่แหละครับของไอ้เหี้ยตลก
เออ
นี่เรื่องเล่ายังโอเคจังหวะกูเจอแล้วกูไปเจอเป็นเรื่องจริงอ่ะ มึงคิดดู คือคนแบบนี้แม่งยัง้มีเพลงดังของมันได้
โอ ย แล้วมันไม่ต้องมานั่งตลกเหมือนพวกเราด้วย
ใช่
นี่แหละ pain point
เออ
เออ
อาชีพไรเดอร์นะครับเราวิ่งงานกันในกรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
อ่า
ซึ่งเราเห็นกรุงเทพเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
โอ้โหกูชอบแต่กูชอบสโลแกนกรุงเทพที่ไม่เคยเปลี่ยน
อ่า
อ่า
ชีวิตดีๆที่ลงตัว มึงเชื่อกู pain point ที่สุด
เพราะ
คือมึงต้องเข้าใจก่อนว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ว่าเราเราอยู่กันมาหลายปีเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นใครจะมาเป็นผู้นำ
จริง อ่ะ
กรุงเทพเราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
อืม
จริง
อ่า
ๆตอนนี้ น้ำท่วมเยอะมาก
ใช่คือพอเปลี่ยนผู้ว่ากทมคนนี้เนี่ยผมได้ยินหลายคนบอก
เป็นปัญหาใหญ่
เออ
เลยนะเวลาไปส่งข้าวส่งของบอกเฮ้ย
เออ
ผู้ว่าคนใหม่นี่ทำกรุงเทพแย่ลง
เอ้าอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เขาพูดอย่างนี้เลย
เพราะว่า
เหมือนแบบช่วงนี้น้ำท่วมไหม
เออ
ฝนตกปุ๊บท่วมฝนตกปุ๊บท่วมฝนตกปุ๊บท่วมเฮ้ยสมัยที่แล้วผู้ว่าที่แล้วแม่งไม่ท่วมแม่งเลี่ยงบาลีรอระบายเฉยๆ
เออ เฮ้ย อ๋อน้ำ
แล้ว แล้วรอระบายตรงไหน
ตรงตรง
กระดานมั้งไอ้ห่า น้ำไม่ใช่สีมึงจะบ้าแบบรอระบายแล้วนานขนาดนั้น
เอ้า
ว้ายเอาเสือมาจอง
ว้า ยซุปเปอร์โจ๊กซุปเปอร์โจ๊ก
ตาใสใส่กูเลย ถึงเวลาก็ทิ้งกูกลางทางโถไอ้เพื่อนทรยศ
อันนี้จดไว้เลยนะของดีเลยนะ
อะไร
เออ
ละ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 
คนบ้าคนบออะไรมึง
มีประสบการณ์ร่วมไหมเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยน้ำท่วมเยอะมาก
โอ๊ย โอ้ยเรื่อง
แล้วก็ไปโหบ่นผู้ว่าเยอะมาก
คือน้ำท่วมนี่เราต้องเราต้องยอมรับว่ากรุงเทพเราจังหวัดเรามันเตี้ย
อ่า
อ่า
สูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่เท่าไหร่น้ำท่วมก็ท่วมบ่อย
อ่า มีโอกาส
กูก็คือกูก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบน้ำท่วมแหละ
อ่า
ล่าสุดฝนตกหนักมากในหมู่บ้านกู
ท่วมหลายที่นะเอกมัยในเมืองท่วมหมดเลย
อีกนิดเดียวจะเข้าบ้านกูอยู่แล้วกูคิดว่าถ้าตกอีกสักห้านาทีหมากูลอยตามน้ำไปแน่ๆกูห่วงมากกูห่วงมากกลับ
อ่า
ชอบฟาวชอบฟาวชอบฟาว
มาไม่เจอหมากู หมากูลอยตามน้ำไปกูห่วงสุดๆแต่ว่ากูก็เฮ้ยเราก็คิดว่าเออมันต้องมีเพื่อนร่วมชะตากรรมเหมือนเราเว้ย
อืม
อ่า
กูก็เลยเปิดโซเชียลเราก็ไถไปดู
ไถฟีด
ดูตามฟีดต่างๆอ่า
ดูดูฟีดต่างๆดู Facebook ดูโน่นดูนี่กูไปเจอเพื่อนคนหนึ่งโห แม่งด่าทุกวันอะด่าทุกวันด่าแบบ เหมือนแม่งเป็นเครื่องด่าเกิดมาเป็นเครื่องด่าทุกสิบนาทีน้ำแม่งท่วมไหมน้ำแม่งอย่างงู้นอย่างงี้หาเอ้ยกูแม่งถึงหัวเข่าแล้วเฮ้ยลำบากเหลือเกินเชี่ยกูแม่งเราเป็นคนจิตใจดีเราก็คิดว่าเราจะอยากเข้าไปช่วยเขา
อ่ะ
อ่า
อ่ะเราก็ทำมูลนิธิร่วมกันเราก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือเออเผื่อเราช่วยอะไรได้
เออ
กูก็กดเข้าไปดู friend คนเนี้ยกดเข้าไปแล้วกูก็ไถดูว่าไอ้ที่เขาด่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 าแม่งไม่เช็คอินสักอันจนแม่งไปเจออันนึงกูเจอจุดเช็คอินชิบหายกูตบเข่าฉาด
ยังไงวะ
แม่งเช็คอินอยู่วังน้อย
ฮะ
เอาแล้วด่าด่ากรุงเทพทำไมอ่ะ
นั่นไง
วังน้อยอยู่ไหนนะ
กูกูยังคิดอยู่ทุกวันนี้ว่าวังน้อยกับวังหินใกล้กันไหม
ใช่ใช่ยุทธยาปะ
ใช่ แต่ด่าผู้ว่ากรุงเทพทุกวัน
ว้าว แต่จริงๆคนคนมีปัญหากับคุณชัชชาตินี่เยอะมากเหมือนกันนะ
เออ
อีกอาชีพหนึ่งที่มีปัญหาเลยที่กูเข้าไปเจอเจอมา
คือ เออ
พี่นักข่าว
อ่า
โอ้ว้าว
ทำงานยากมาก
เออเออเออ
เพราะตั้งแต่คุณชัชชาติทำงานมาเขาต้องเริ่มต้นการทำงานของเขาตั้งแต่ตีสี่
อืม
ตีสี่
ยัน ห้าทุ่ม
อืม
อ่า
ไลฟ์มากกว่านี้คือพี่เสกโลโซเท่านั้น
พี่เสกเขาเลิกแล้ว เขาบอกแล้วไงน้องๆพี่เลิกแล้วพี่อาจจะอ้วนขึ้นเพราะว่าพี่เลิกแล้ว
เหี้ยมาก
ใช่
เกี่ยวมาก
เลิกคบกับพวกเราดีกว่า
กู กูไม่เกี่ยวนะ
แต่คุณชัด
เอ้ยอยู่ด้วยกันดิ
คุณชัชชาติเขาไม่เลิก
เออ
เออ
เขายังไลฟ์แบบนี้ทุกวัน
เออ
และปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ นักข่าวตามสัมภาษณ์ไม่ได้
อ๋อ
เขาวิ่งเร็ววิ่งสับสับสับ
คุณชัชชาติคะเออปัญหาตัวนี้เป็นไงบ้างคะ
ได้เลย ปัญหามันก็ วิ่งไปนู่นแล้ว สวนลุมพินีแล้ว วิ่งเข้าออกนู่นสีลมออกมักกะสันออก
เป็นคำถามที่ไม่ได้คำตอบ
เนี่ย
อ่า
กูเลยให้คำปรึกษากับเพื่อนที่เป็นนักข่าวไปว่า
อ่า อ่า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 
เออ
งั้นให้ไปสัมภาษณ์ องค์กรที่ใหญ่ขึ้น
อ่าเมื่อกี้ระดับจังหวัดกรุงเทพ
อ่า อ่า
กรุงเทพเนี่ยมันวิ่งตามยาก
อืม
อ่า
ไปสัมภาษณ์ระดับระดับนายกรัฐมนตรี
เออ
โอ้โห
ไม่มี
ง่ายๆนั่งนิ่งๆให้สัมภาษณ์
เออดีดีดี
เนี่ยถามอะไรมาก็เอาเขาก็ตอบ
เออท่านครับปัญหาตอนนี้เกิดที่จะแก้ไขยังไงคะ
ไม่รู้
แล้วมีมาตรการในการรับมือน้ำท่วมยังไงจะช่วยเหลือต่างจังหวัด
ไม่รู้ ไม่รู้นะ เอาตัวเองให้รอดนะตรงนี้นะ
แล้วก็คือวันหนึ่งสมมุติต้องทำสองเคส
เออ
พี่ๆสื่อมวลชนต้องทำสองเคส
อ่า
เออ
เคสหนึ่งต้องสัมภาษณ์น้าชัชชาติ
เออ
เคสหนึ่งต้องสัมภาษณ์รักษาการแทน
เออ
ไอ้นี่ก็เร็ว ไอ้นี่ก็นิ่ง ไม่ได้ข่าวเลยนะ
อันไหนคือความพอดีสำหรับคนกรุงเทพอย่างกูบ้างเนี่ย ชีวิตดีๆที่ลงตัว
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
ลงตัว
เออ
เอ อ pain point
อ่ะ
อ่า
ปัญหาปากท้องก็คือสำคัญเลย
จริง
สำคัญสำคัญสำคัญ
คือมัน
เนี่ยเพราะ
สำคัญ
เป็นเรื่องที่ทุกวันเราต้องเจอต้องประสบนะ
เออ
อ่ะออฟออฟออฟมีออฟมีออฟมีเหตุการณ์นะ
เออ อืม
คือคือช่วงช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยออฟไปเมืองนอกบ่อย
เออเออเออ
อ่ะ
แล้วก็ก่อนไปอะไรเงี้ยคือ เราก็ใช้รถใช้ถนนธรรมดาขึ้นทางด่วนนู่นนี่นั่นก็จ่ายค่าทางด่วนปกติ
อ่า
กูก็คิดว่าเออไปอยู่เมืองนอกก็กลับมาก็น่าจะโอเคราคาเท่าเดิม
อ่า
กูก็ไปใช้ชีวิตดูสังเกตชีวิตเมืองนอกสวัสดิการดีมาก
อ่า
กลับมากูก็ขับรถขึ้นทางด่วนเหมือนเดิม
เออ
ค่าด่วนแพงขึ้น
ว้าว
ว้าว
กูช็อกเลยนะ
เออ
ว้าว
นี่ช็อกเลยนะ
เออ
กูคิดว่าทำไงดีวะเฮียเพราะว่างานก็ไม่ค่อยมีขึ้นทางด่วนก็ต้องขึ้นแต่โชคดีท่านนายกท่านอดีตนายกท่านบอกไว้ว่า
อืม เออ ว่า
ทางด่วนถ้ามันแพงขึ้นให้คนรวยขึ้นส่วนคนจนไม่ยิ่งข้างล่างอย่างเดียวพอ
กูมีนายกอย่างมึงไว้ทำไมวะ ฮะ
เฮ้ย อย่าหาว่ากูอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
แฟตแพนด้ามึงขยับไปนั่งโน่นได้ปะ มันใกล้กูมาทุกทีละ กูพูดจริงนะกูไม่เคยนั่งแล้วกูรู้สึก คอลุกมาก่อน
<laughs>
จนมึงพูดประโยคเมื่อกี้ละ
เมื่อกี้กูคิดหรือกูพูดไปนะ
มึงคิดแหละแต่มึงคิดดังใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่
อ๋อเหรอ
ว้าย
วายตะพวง
สุปโจ๊ก
เออมีอะไร
โอ้
โอ้เฮ้ย
อีก
จริงๆนโยนโยบายเขาแก้ไขเศรษฐกิจเขามีมาให้เราทุกไตรมาสนะ
มันโห นี่
อ่ะ
ปัญหามันเยอะเว้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทางด่วนทุกอย่าง
อืม
มันแพง
เอาเหรอ
อ่า
ของมันแพงขึ้นบางอย่างถูกลง
ใช่ อืม
แต่บางอย่างก็แพงขึ้นมันมีช่วงหนึ่งที่คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ
อ่ะ
อ่า
นั่น
มะนาวแพง
อ่าในจริง
โอ้อันนี้ก็เดือดร้อนนะทุกบ้านต้องใช้
มะนาวแพงนี่เรื่องใหญ่เพราะอะไรฮะเราเป็นคนไทยเราติดอาหารรสจัด
อ่ะ
อืม
เปรี้ยวนำ
อืม
หวานตาม
อ่ะ
หรือบางอันก็เปรี้ยวอย่างเดียวไม่มีเฮียอะไรตามมาเลย
อ๋อ
ก็อยากจะถามคนทำเหมือนกันว่าพี่จะเอาอะไรตามมาไหม ไม่มี เปรี้ยวโดดเหมือนโกรธกู ไอ้เฮียบางเจ้าเหมือนทำน้ำมะนาวหกลงไป คือเปรี้ยวนำหวานตามแต่ว่าคือมะนาวเนี่ยมันเป็นเป็นของที่เราคู่คนไทยมาตลอด
เออ
อ่าถูก
มันต้องมีอยู่ในอาหารทุกๆอย่างของเรา
รถมันต้องจัด
อืม
มีช่วงหนึ่งมะนาวแพงมากตอนนั้นช่วงนั้นลูกเท่าไหร่
ห้าบาท
ห้าหกบาทนะ
เออบางที
โหห้าบาท
มี
มีเคยขึ้นถึงเจ็ดบาทด้วย
เจ็ดบาท
ว้าวอืม
โหห้าบาทนี่คือ
แพงนะ
เรื่องใหญ่นะ
เออ
เรื่องใหญ่นะก็เลยเราก็เลยเปิดทีวีดูฟีดต่างๆท่านอดีตนายกเช่นเดิม
อืม
บอกว่าถ้ามะนาวแพง เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น ของเมืองทางด่วน รวยข้างบนจนข้างล่าง
ใช่
มะนาวแพงเปลี่ยนไปกินมะม่วง
อ่ะ
แม่งคือเรื่องใหญ่ครับ
อืม
แม่งคือเรื่องใหญ่กูโทรหามิลลิเลยเพราะมิลลิไปขึ้นโคเชล่าแล้วมาโอ้โหก็เนี่ยมะม่วงโด่งดัง
อืม
เออ
ขึ้นฟีดรุนแรง
อืม
น้องพี่พี่อยากได้มะม่วงเพราะวันนี้พี่อยากทำอาหารพี่อยากกินหมึกนึ่งมะนาว มิลลิตอบกลับมาเลยพี่น้ำดอกไม้คือที่สุด
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งกูไปตลาดเลยกูก็ไปน้ำดอกไม้มาโลหนึ่งกลับมาบ้านปอก เหลืองอร่าม
อืม
ในใจคิดว่าวันนี้หมึกนึ่งมะม่วงกูคือ the best
อ่า
กูใส่เลยใส่หม้อต้มน้ำเดือดใส่เครื่องปรุงทุกอย่างปลาหมึกตบด้วย on top มะม่วงน้ำดอกไม้
อ่าว้าวอ่า
แดกคำแรกเท่านั้น
เออ
เกือบตัดขาไอ้เหี้ย หวานขึ้นตากูเลย ในใจกูคิดว่ามันแก้ไขไม่ได้บางอย่างของมันแทนกันไม่ได้
อืม
กูเลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราต้องมีสมุนไพรบางอย่างผสมลงไป
ฮะ
กูเลยเด็ดห้าแฉกพร้อมกับดอกลงไปโอ้โหเข้ากันดี
หวานเจี๊ยบ
มันจะต้องมีเลยมาแก้ หวานนำกัญชาตาม <laughs> มึงลองดู
<laughs> มึงลองดู ลองเป็นนายกดู
ถ้ากูลองได้ กูไม่มานั่งพูดกับมึงอยู่แบบนี้เลยไอ้ก๊อฟ
กูว่าคอนเสิร์ตนี้สคริปต์นำคุกตาม
เออ
ไม่ใช่ คุกนำ ข้าวตาม
ไม่มีสคริปต์ด้วย
ไม่มี
เออ
โอ้โห มีไหมมึงมีไหม
มีมันมีของที่ราคาตกราคาผันผวนอยู่ตลอดเวลา
อ่า อ่า
ทุกแบบทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่เราเด็กๆนั่นคือยางพารา
อ่ะ
อ่า
แล้วพอเปิดทีวีดูมีนโยบายที่ยอดเยี่ยมมากใครจะบอกว่าไร้สาระผมคนหนึ่งแม่งเถียงใจขาดเลย
อ่า อ่า
อ่ะ
ยางพาราราคาตกทำไงท่านอดีตนายกบอกว่า ไปขายที่ดาวอังคารสิ
ไอ้ยะ
เชื่อแม่งเหมือนรู้ว่ากูชอบ Star Wars
โห
นี่คือโอกาสที่จะออก ไปอวกาศแล้วได้เงินด้วย
เออ เออ
เราแม่งโทรหาเกษตรกรทุกคนพี่ผมรับซื้อนะ เอาราคาที่พี่พึงพอใจเลย
เออ
เดี๋ยวผมจะไปเอาเงินส่วนต่างจากดาวอังคารกลับมาให้
เออ
กูเชื่อเลยแล้วกูติดต่อนาซากูไป
เออ นี่
กูขนยางพาราไปเต็มลำเลย
นี่
ใช่จอดลงบนดาวอังคาร
ผลประกอบการเป็นไงเพื่อน
ที่นั่นบอกว่าโทษทีครับที่นี่เราไม่ได้ใช้ยางพารา ขนกลับมาอีก สบายใจเลย
ว้าว
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ถูกกฎหมายอะใช้ให้พอดี
เอาใหญ่เลยนะ
และไม่น่าเชื่อครับของคนดูใต้เก้าอี้นะครับใครมีสัญลักษณ์ใบไม้ห้าแฉก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีแจกเหรอ
ไม่มีแจ็ค
อ๋อ
มึงจะแจกทำถ้วยอะไรไอ้บ้า
เผื่อเขาดูเพลินๆ
โอ้แล้วคนที่ก้มเมื่อกี้ติดใช่ไหมครับ กูเห็นก้มอยู่สามสี่คนกูเห็นอยู่ กูเห็นอยู่
ติดเก้าติดเก้าอี้
แล้วแต่มึงแหละเออ
คือปัญหามันคือเนี่ย
เออ
พอมันมีปัญหา
เออ
เออ
เขาก็หาทางแก้มาให้
โอ้ว้าว
เออ
มันเป็นเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ
เออ
เขาก็คือเป็นคนที่นำพาแสงสว่างเข้ามาให้พวกเราเสมอ
ครับ
อย่างช่วงเวลาที่หมูแพงเขาบอกว่าไง
เอ๊ะ
อ่ะก็ไปเลี้ยงไก่บ้านละสองตัว
โอ
เออ
เป็นไง้ บ้านกูอยู่กันสามคนเลี้ยงไปหกตัว
โห
แม่งแข่งกันขันตั้งแต่ตีสี่ ไหลมาเลยตีสี่ตีสี่สิบห้าตีสี่ยี่สิบ
อ๋อไก่ไก่สนุส
ใช่
โอ้
ไม่แล้วโทรศัพท์จะสนุดได้
มึงคิด
โอ้สัตว์ไก่ไก่สนุส
ไก่ต้องเดินไปปราม
แม่งโก่งคอขันเรียบร้อย พอแม่งขันกันได้เยอะไปไงล่ะกูก็ไปถึงซัดเลยเรียบร้อย
เออ แดกไก่หมดเลยเหรอ
เกาแดก
อ๋อเหรอ
จะ
เลี้ยงไก่จนเป็นเกาเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหชีวิต
ใช่ใช่
ชีวิตมึงดูท้อนะ
ฮะ
มึงดูท้อนะ
ใช่
ท้อ ท้อตั้งแต่ไอเนี่ยไปดาวอังคารแล้ว กูถามจริงท้อตั้งแต่มึงปอกมะม่วงมึงไม่รู้ว่ามะม่วงนั้นใส่ไปในปลาหมึกไม่ได้
กูลองดู
กูท้อจริงๆ
กูซื่อ
อืม
เอาไง
เฮ้ยพี่เสียงหัวเราะพี่มันมากเลยผมขออัดไว้ใช้ได้ป่ะ
เผื่อ
เนี่ย
ฮะ
เผื่อรอบพรุ่งนี้ใช่ไหมเผื่อรอบพรุ่งนี้
เอาไว้เป็นลิงโทนพี่มันมากเลย
คือหัวเราะเหมือนกูรู้สึกกูตลกมากเลยอะ
อ๋อ มึงรับผิดชอบด้วยของมึง
อ๋อแฟนคลับกูเหรอ
ใช่
อ๋อ
เขาแสดงตัวแล้ว
ไม่เป็นไร
อ๋อ พี่ก็เลี้ยงเหรอครับไก่ครับ อ๋อผมว่าเข้าใจหัวอกกัน
อ่าอ่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องชื่นชม
อ่ะ
เรื่องของการประพันธ์ต่างสิ่งต่าง
ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆของเขา
อ๋อ
ๆเพลง
โนหนึ่ง
ท่านอยู่มาก็ระยะเวลาหนึ่ง
อืมนาน
ซิงเกิลที่ท่านปล่อย มากกว่าเพลงที่กูทำ
จริง
อันนี้ต้องยอมรับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องชื่นชมที่เป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงกัน
ครับ
คำขวัญต่าง
โอ้โหนี้
อืม
ๆโอ้โห
จับใจ
มัน มัน มันมันเกินจุดที่เราเข้าใจไปมากๆแล้วอะ
คิว
คิวเลยอย่างเช่นคำขวัญวันเด็กปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้ว
เด็กไทยวิถีใหม่ร่วมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม
อันนะ
อันนี้คำขวัญหรือคำเขียนครับ ไม่มีสัมผัสอะไรเลย มันงง
ไม่มีสัมผัสนอกไม่มีสัมผัสไทยสัมผัสไหลอย่างเดียวมึงทำได้ยังไง
แลกที่นั่งกับกูไหม
ไม่ครับ
ไกลก็ไปทุกทีละ แต่มึงแต่งหน้าจัดจริงๆนะไรเดอร์ ขนาดหัวเราะสักพักหน้ามันยังไม่หลุดเลย ไอ้ที่มัน glitter glitter ตรงเนี้ยมันแทงตากู นั่นแน่
เล่นแน่เล่นตาด้วย
<laughs> ฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากแต่งอะไรตอบแทนท่านบ้างอ่า
ตอบแทนเขาไง
อ๋อก็ดีนะดีนะ
อ่า
เราแต่งกันมาคร่าว
เราเรียงไปตามสีเลยไหม
อืม
อ่ะ
อ่ะมึงก่อนมึง
ๆได้
ได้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 
ก่อนมึงก่อนมึงก่อน
อ่ะ ถ้าเป็นของกูแต่งคืนเขาใช่ไหม
อ่า
ก็คือ เอาเป็นเหมือนพวกแบบคำขวัญนิดๆอยากให้รักของเราเหมือนรัฐบาล
อ่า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  โอ้
อยู่มาตั้งนานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
รักแบบมั่นคง
โอ้ยืนนานนะ
มั่นคง
รักแบบมั่นคงอัพของผมไหม
ยืนยาว
ใช่
เออ
ผมรักคุณด้วยความรักแบบลุงตู่
อ่า
อืม
เอาแต่อยากอยู่แต่ไม่เคยอยากไป
อ่า
อืม
อันนี้คือดูแลกัน
อันนี้แหละ มึงเอ่ยชื่อ
มึงคิดว่าคนชื่อตู่มีคนเดียวเหรอป๊อป
อะไรตู่ภพธรเงี้ยเหรอ
ตู่พบกัน พบกันแน่ไอ้
<laughs> พบกันที่ศาลครับ
ครับ
ครับผม
ของมึงละของมึงของมึงเออ
มี ของกูมี รอเธอหันมา
อ่า
ก็เหมือนรอเธอยุบสภาจากรัฐบาลนี้
โอ้ว้า
นะ
ว
อืม
ติดรวม มึงเชื่อกูเหอะตรงนี้ขังรวมเอ้ยว่านยังไงสิ
หันไปมอง
ไปด้วยกัน
กูข้ามได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมีทุกคน
เออ
คนเราไม่จำเป็นต้องสู้
เออ
แค่พูดว่าไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ทุกอย่างก็ผ่านไป
ว้าว
นี่ life coach life coach ตัวจริงมึงต้องไถไปเจอเขาสักครั้งหนึ่งนะ
กูถ่ายไปเจอมาแหละแต่ยังไม่จบประโยคอะ
อ่ะ
เสียงน้องนั่งสลนังแต่ว่า เดี๋ยวมันก็พากูเต้น
ถึงตรงนี้เราจะมันมีการประพันธ์มาถึงบทกลอนไปแล้ว
คือตรงนี้มันสำคัญเพราะว่าสี่แยกของเราในทุกๆครั้งเราจะต้องมีเพลง
อ่ะ
เอาสิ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 
อ่าใช่เป็นเพลงประจำ
เพลงแปลงที่คนที่เป็นแฟนสี่แยกจะรอฟัง
เอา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  อ่
อ่า
สิ่งที่เราพยายามแต่งเพื่อจะรวบรวมเขาเรียกว่าสถานการณ์ทั้งหมดช่วงนี้
า
อ่า
นะ
ให้กับทุกคนได้ฟัง
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะเอาเพลงที่มันฮิปฮอปหน่อยเพลงฮิปฮอปนี่คือ เพลงนี้ดังมาก
อ่ะ
ประมาณสามร้อยล้านวิว
โอ้โห
ว้าว
ชื่อเพลงก็เหมาะกับพวกเรา ชื่อเพลงทน เพราะเราทนกันสักพักละ ฉะนั้น
อย่าเรียกว่าสักพักนานมากแล้วมึง
โอเคฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเราจะเรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนสนุกกับเรา
ใช่ใช่ใช่
ได้เลย
น่าจะน่าน่าจะมีหลายคนที่รู้จักเพลงนี้
participate กัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะร้อง original ให้ฟังก่อน
ฮะ
อ่ะ
จะได้มีเมโลดี้ฝังไปในหัว
ทำตัวโยนโยนไว้หยีตั้ง beat ให้หน่อยตั้ง beat ให้หน่อย
อ่าโอเค
เออเออลองดูลองดู
โอเคทำตัวโยนโยนไว้ครับเราจะมาแร็กเก้กันหน่อย
เนี่ย